สายเท่
เข้าข้างหลัง เอาผัดกันด้วย
หลังชนกัน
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 เฮ้ยไม่ได้
แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับกับฉากแท็กมือในตำนาน เย้พี่โฟ
อ้าว speed sound
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
Action
สมมติ
วายโยเดี๋ยวพี่จะออกไปซื้อยา
พี่ไปพี่ไป
ฮัลโหล
Hello
ทำตามอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาไม่ทำตามก็ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello ผมง่วงมากเลย
ได้
นะครับผม
ตอนคนโลแบบ
ฮัลโหลเนี่ย
Hello
ค่ะ
สวัสดีครับ นี่กับใครเนี่ย
อันนี้คือ story IG
แฟนคลับอีก สวัสดีครับผม มาแล้วฮะ ไหนครับ มีใคร มีข้อความอะไรฝากถึงพวกเราทั้ง6คนไหมครับ ไม่มีครับ
大家好
ครับผมเราติดไหมฮะ
ไม่เลย
ไม่ร้องครับร้องไปแล้ว เชี่ย นอนวันนี้นอน2 ชั่วโมงเองครับผม ครับผมครับผม เหมือนเหงาเลยนั่งคุยกันโทรศัพท์ เมื่อคืนเขาถามว่าเมื่อคืนนอนคนละกี่ชั่วโมง
สอง
คนละ2ครับผมส่วนใหญ่นอนคนละ2
จริงเหรอ
ชั่วโมงครับ
ผมนอน1 ชั่วโมงครับ
แลดูง่วงครับ ไม่ได้แลดูครับง่วงครับผม
ไม่แลดู
ป๊อกกี้อุ้ย
มีลูกอมนะ
มีเหม็นมาก
178นะครับ เดี๋ยวนี้พอถึง 2,000 เมื่อไหร่เราจะเลิกไลฟ์นะครับ คนมาดูครบ 2,000 เมื่อไหร่เราจะเลิกไลฟ์
ฮัลโหล
Hello ผมง่วงมากเลย
ได้
นะครับผม
ตอนคนโลแบบ
ฮัลโหลเนี่ย
Hello สวัสดีครับ มีใครอยากจะพูดอะไรไหมครับผม มีไหมครับ ไม่มีใครจะพูดอะไรครับผม อะไรครับ สวัสดีจ้าทุกคน หน้าใหญ่ โอ้โห เอาไปเลย ไหน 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 ดู เขาบอกว่าเราหน้าใหญ่
อย่างนี้นะ
ใครไม่รู้
ไหนไหนใคร
บวกเลย
อ่ะ
ครับ
เดินเที่ยวกาดเหรอ
ตอนนี้50หรือ60ชีวิตนะครับที่อยู่
You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ You're my first kiss กลับมาจูบฉันสักที Oh baby, kiss me one more time. Whoa, oh, whoa, whoa. Won't you remember?
ขณะนี้นะครับ อยู่กับแอดมินเพจ Two Moon ทุกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น IG หรือ Twitter เขาคนนี้นี่แหละครับ เป็นเจ้าของเพจ ยุ่ง นะครับผม เด็กติดเกม ติดเกมมากมั้ง
เอาเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่อย่า
จะเอาใช่ไหม เอาหมดเลย เอาหมดเลยปะเดี๋ยวเปิดเลย
เดินเข้าไปเลยครับ
เย้ 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ตามนั้น หมดแล้วหมดแล้วไม่รันแล้วใครไม่รันแล้ว
ตีลอยเปล่า เหนื่อยเปล่าวันนี้เหนื่อยเปล่า พูดถึงเรื่องอะไรหน่อย
สวัสดีเมียบ่าวที่น่ารักทุกคนนะครับผม สวัสดีเมียบ่าวที่น่ารักทุกคนนะครับผม แล้วเจอกัน
มืดแล้วเนี่ย แล้วจะตรงไหน
หน้าอก ปิดหน้าอกก่อน
ยัง
รีบไหมเราเนี่ย
ต้านี่ก็รีบเลย
ผมจะวาดรูปเล่นนะ
โอ้น่ารักเหลือเกิน
คนดูเกือบ 3,000 แล้วครับ
ไป
นี้ก็ได้แค่ไหนจะหวังอะไรให้มากมาย
หนวดมาแล้ว
ในที่สุดผมก็หล่อแล้วครับ
ต่อเลยครับผม
ถ้าไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ้าเช็ดมือ ถ้าไม่รับไม่รู้ไม่ต้องไม่พบเจออะไร ถ้า
ไม่เข้ากันหน้าเลย
ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้
นิ้วนิ้วดินิ้วดินิ้วนิ้ว
มองบนมองบนมองบน เกลียดมือ เมมเมม เมมเมม เมมสิคะ
อันนี้อะไร อันนี้เปิดไหมอ่ะ
อ๋อมันเป็นซอสของทาโกยากิครับ
นิ้วนิ้วดินิ้วดินิ้วนิ้ว
มองบนมองบนมองบน เกลียดมือ เมมเมม เมมเมม เมมสิคะ